สวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะฉันพามาที่ไหนคะที่อุตรดิตถ์เหมือนเดิมค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราพี่แห้งค่ะ ทุกท่านนะคะคงจำพี่แห้งได้นะคะ ที่มีนาเป็นร้อยไร่ใช้ของเราไปรอบที่สองนี่วันนี้ฉันมาทำคลิปรอบที่สามข้างหลังฉันเลยค่ะ นี่คือรอบที่สามข้าวสิบห้าวัน แต่ก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องรอบที่สามเราไปคุยกันเรื่องรอบที่สองก่อน เป็นยังไงคะพี่แห้งข้าวรอบที่สองได้ไร่ละกี่เกวียนคะ
สิบหกไร่ได้สิบเจ็ดเกวียนกว่า
สิบหกไร่นาสิบหกไร่นะคะได้สิบเจ็ดเกวียนกว่าแต่พี่แห้งมีทั้งหมดรวมกันนะคะ
ค่ะสิบเจ็ดเกวียนกว่า
ทุกที่เนี่ยประมาณร้อยไร่ร้อยไร่นี่ขายได้ประมาณเท่าไหร่
ร้อยสี่ล้านกว่า
ล้านกว่าโอ้ยทำนาได้เงินล้านกว่าโอ้โหอยากออกมาทำนาแล้วค่ะท่านผู้ชมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะเป็นยังไงบ้างรอบสองเมล็ดข้าวเป็นยังไง
<laughs> ล้านกว่า <laughs> เต่งเต่งเต่งสมบูรณ์มาก
ตอนเกี่ยวเป็นไง สมบูรณ์มาก
เม็ดดีมันไม่ยุบกำเต็ม เต็มกำเลยเต็มโครงพ่อค้านี่ชอบเลย
โอ้โหพ่อค้าชอบมากเลยเม็ดข้าวสวยไหม
ชอบมาก ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อค้าชอบอย่างเดียว คนมาดูกันเป็นแถวเลย
คนมาดูกันเป็นแถวเลยค่ะโอ้
มาจอง มาจองข้าวปลูกกันหมดเลยอะ
มาจองเป็นข้าวปลูก ประทับใจไหม
แปลงแปลงตรงนู้นหมดเลย อีกแปลงนู้นก็มัน
สุดยอดไหมสีทอง
โอ้โห ดีมากเลยอะค่ะ
โอ้โห
ยอดเยี่ยมมากเลย
โอ้
ได้ดีมากๆ ได้ดีสุดๆเลย
ก็เลยเป็นเหตุให้พี่แห้งเนี่ยได้ใช้รอบสามทุกท่านคะขอดูเลยค่ะดูด้วยกันละค่ะนี่คือข้าวสิบห้าวัน เขียวมากนะคะแข็งแรงมากนี่คือข้าวสิบห้าวันนะคะลงไปไม่ได้มันมีน้ำนะคะฉันลงไปไม่ได้แต่ฉันอยากให้เห็นถึงความแข็งแรงของเขาความเขียวของเขานะคะบองบอกได้เลยนี่คือรอบที่สามของพี่แห้งในการใช้สีทองนะคะนี่สิบห้าวันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ฉีดไปได้กี่วันละ
ได้สามสี่วัน
อ่าเป็นไงระยะต้นกล้าเนี่ยได้ใช้สีทองไปแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงเป็นยังไง
ผลลัพธ์
ก็คือเขียว
เขียว เขียวเร็วค่ะ
เออ
เขียวเร็วยาวเร็ว แล้วก็
ราก แข็งแรง
แข็งแรง แล้วมันก็จะออกเร็ว
โอ้โห
ออกเร็วกว่ากำหนด
โอ้โห
ดีมากเลย
โอ้โหรอบนี้ไม่รู้จะฟันอีกเป็นล้านเหมือนเดิมนะคะ
โอ้ใช่ใช่
โอ้โห
ได้แน่นอนค่ะ
ได้แน่นอนพี่พี่แห้งมั่นใจมากเลยทุกท่านคะไม่ธรรมดาจริงฝากด้วยค่ะสีทอง
ค่ะ
พี่แห้งอยากฝากถึงชาวเกษตรกรที่ทำนายังไงบ้างอ่ะฝากแค่นิดนึง
ดีค่ะ ถ้าใครใช้นะ ดีมากประหยัดต้นทุน
ได้ลดปุ๋ยไหมได้ลดปุ๋ย
ต้นทุน ลดปุ๋ยค่ะ ลดลด
โอ้ลดปุ๋ยด้วยได้ลดยาฆ่าแมลงยาอะไรอีกไหม
มันไม่ต้องใช้เลยอะ
ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลย
ไม่ต้องใช้เคมี
อ่ะ
ล้วนๆ เอ้ย ไม่ใช่ อินทรีย์ล้วนๆ ไม่ มันไม่มีเคมีอะค่ะ มันไม่มีเคมีเลย คือไม่ต้องใช้ยาตลาดมา มารวมเลย ปุ๋ยก็ลดลงใช้ประมาณสองลูกเองสิบไร่
สิบไร่ใช้ปุ๋ยสองลูกโอ้โห
สองลูกสองลูก
ประหยัดมากเลยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ
ใช่ค่ะใช่
บอกเลยว่าสีทองผลลัพธ์ชัดเจนอยากให้ท่านผู้ชมนะคะหรือเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะคะบอกเลยค่ะนี่ค่ะนวัตกรรมใหม่ของเรานะคะจากบริษัท
ใช่เป็น
The King Corp นะคะสุดยอดมากๆเลยขอบคุณทุกท่านมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ